สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงแต่อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้ลองรับฟังรับส้มโดยดุลวินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะคะ แต่ถ้าอยากตรงนะคะ ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตได้เลยนะจ๊ะที่ได้ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะปังอลังการนะคะ ก่อนเบิ่งดวงขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะนะเฮาก็มีกำไลพญานาคปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีน้ำหอมติดทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขามี สาม กลิ่นนะคะ ถ้าว่าติดทนนะ ว่าถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยินดีขึ้นตังนะคะบ่พอนะคะ มีหินพระธาตุผู้ใดสนใจทักมานะคะบ่พอนะคะเฮาให้ธูปมงคลนะคะปลุกเสกทุกอย่างปลุกเสกแล้วนะคะ แล้วก็บ่พอบ่พอวงเล็บบ่พอนะเบิ่งดวงในราคาจัดหนักจัดเต็มดูตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบนะคะ ดูทุกเรื่องเลยค่ะนะคะสองเก้าเก้าจัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะนะคะอ่ะจบแล้วนะคะ ขอต่อเข้าเชียร์ไพ่เราเรื่องในหัวข้อ คุณยิ่งนิ่งยิ่งมีเสน่ห์แต่กลับมีแต่คนอยากมีอยากวิ่งเข้าหาคุณอะประมาณนั้นนะคะอ่ะมาเฮาสิเบิงซิว่าความมีเสน่ห์ของคุณสิเปะปังอลังการขนาดไหนนะคะ เพราะว่าอ่านความคิดของคุณท่านนิ่งขนาดนี้นะคะ ความฮักก็คือสิบ่สนใจดอกสนใจแต่เรื่องการทำมาหากินคิดว่านะจ๊ะประมาณนั้นนะคะอ่ะขอเบิ่ง energy ของคุณก่อนนะคะ energy ของคุณเป็นเช่นไรเฮามาเบิ่งกันนะไพ่สิบ่งบอกว่าจังได้อ่ะเฮาเบิ่งแหน่นะขอดู energy ของคุณก่อนนะคะบ่ว่าคุณสิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะอ่ะเฮามาเบิ่งกันเนาะไพ่ใบแรกตัวตนของคุณเป็นเช่นไร ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็กลับเอาเด้อเป็นผู้ชายก็เป็นคือตัวตนคุณหลักนะคะอ่ะตัวตนของคุณไพ่ใบแรกเป็นเช่นไรอ่ะไพ่ใบแรกโอ้โห Queen of Swords นะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบนะคะ ไม่โกหกกับความรู้สึกตัวเอง ปากกับใจ ปากกับใจบอกว่าไม่ก็คือไม่ เป็นคนที่มีอีโก้เยอะคำว่าอีโก้คือความชัดเจนของตัวเอง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสวย ตัวเองสูง มีโลกส่วนตัวพอสมควรนะคะ แต่ยังบ่ทอก็เฮิมมิดนะคะ แต่มีความเป็นตัวตนของตัวเองสูงประมาณนั้นนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ เหตุการณ์สื่อออนไลน์ได้หมดนะคะธาตุลมนะคะอ่ะมาเป็นคนเป็นผู้นำนะคะ มีศักยภาพในการเป็นผู้นำกระไดเด้อค่ะเดินนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็ชอบอยู่กับตัวคนเดียวก็เป็นไปได้ชอบเที่ยวธรรมศาสตร์ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่ชัดเจนนะในตัวเองนะคะอ่ะเป็นยังไงอีก energy ของคุณเป็นเช่นไรอีก ขอเบิ่งแน่อืมไพ่ใบที่สองคืออะไร Knight of Pentacles หัวการค้าทำมาค้าขึ้นเด้อนะคะเหตุงานเกี่ยวกับสายนะคะอ่าขายเทรดหุ้นก็ได้นะคะ หรือนะคะเป็นคนขายที่ดินหลักทรัพย์ต่างๆที่ดินพ่อค้าคนกลางก็ได้ค่ะ อีหยังก็แล้วแต่ที่โรงงานใหญ่ๆ แต่ว่าต้องเน้นอะไรที่มันใหญ่ๆ นิดนึงนะ โปรเจกต์ใหญ่ๆอาทิเช่นนะคะ ขายที่ดิน ขายที่ดิน ขายหลักทรัพย์ สิ่งใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆบ่เหมาะกับชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นคนที่หัวการค้าน่ะ ธุรกิจใหญ่ๆ ใช่เล็กๆบ่เอาได้หมดดิน ขายที่ดิน เป็นคนกลางขายที่ดิน หรือว่าเป็นพ่อค้าขายที่ดิน ได้หมดค่ะ หลักทรัพย์ใหญ่ๆ ชิ้นส่วนใหญ่ๆ ได้หมดค่ะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ หัวการค้าได้หมดละค่ะ หลายสื่อได้หมดค่ะนะคะ เป๊ะปังอลังการมากเลยหัวการค้า โอ้โห The Strength หุ่นเป๊ะปังอลังการจ้า ตอนนี้คุณโฟกัสที่ตัวเอง คุณโฟกัสชีวิตของตัวเอง คุณโฟกัสหุ่นตัวเอง คุณโฟกัสความสวยของตัวเองบ่สวยก็เฮ็ดให้สวย หุ่นบ่ดีก็เฮ็ดให้หุ่นดี หุ่นบ่ fit firm ก็เฮ็ดให้หุ่น สวยเป๊ะปังอลังการ หรือเป็น training ของออกกำลังกายก็ได้นะ Strength เป็นผู้หญิงที่เก่งแกร่งสนใจเรื่องการงานนี่บ่หยุดหย่อนบ่แพ้ผู้ชายค่ะ หรือผู้ชายอาจสิแพ้เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้โฟกัสแต่ตัวเอง โฟกัสหุ่นเจ้าของ โฟกัสอาชีพการงานการเงินของเจ้าของนั่นเองนะคะ โอ้โห สุดยอดเป๊ะปังอลังการ งานก็ดีเงินก็เด่นนะ หุ่นก็เป๊ะวาสันนะคะ จัดเต็มไปเลยจ้ะนะคะ เพราะว่าคุณโฟกัสแค่ตัวเองคุณไม่สนใจใครเลยก็เป็นไปได้นะจ๊ะนะคะอ่ะขอไปต่อจ้ะ อันนี้คืออย่าง โอ้โห Queen of Pentacles นะคะ โอ้ จัดไปนะคะ Queen of Swords Queen of Pentacles Strength นะคะ Knight of Pentacles อือหือ ขอบอกบ่เป๊ะปังอลังการเป็นรวยค่ะ สวยและรวยมาก หล่อและรวยมากนะคะ ตอนนี้เงินเงินเงินนะคะ คิดแต่เรื่องการต่อยอดเงิน คิดแต่เรื่องการทำมาหากิน คิดแต่เรื่องความสุข ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย หุ่นดี หน้าตาดี หุ่นสวย หน้าตาดี หุ่นหล่อ หน้าตาหล่อนะคะ คิดแต่อนาคต ความก้าวหน้า โอ้บ่แปลกใจค่ะ ความนิ่งของคุณนะคะ เพราะว่าคุณโฟกัสที่ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะบ่สนใจเรื่องความฮักเลยค่ะบ่มี energy ฮักค่ะ มีแต่ energy กระตือรือร้นในการทำมาหากินอย่างเดียวว่าสั่นนะโอ้ยเป็นยังไงอีก เป็นยังไงอีก ตื่นเต้นนำค่ะนะคะ สุดปังเลยนะจ๊ะ คุณคิดว่าความเป็นอยู่ ความสุข ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ต้องมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณใช่ไหมนะคะ คุณก็เลยไปโฟกัสแต่เงิน เงิน เงิน อ่ะ ต่อค่ะ ไปยังได้อีกนะคะ อ่าเหตุงานสาย อันนี้เทศอ่า เป็นคนที่เขาเอิ้นอหย่างนะ เป็นคนที่ออกแบบการออกกำลังกายน่ะนะคะ อ่า เป็นคนที่สอนออกกำลังกายใดนะคะ พวกเฮ็ดงานอยู่ใน อ่าออฟฟิศไอที่เขาออกกำลังกายกันน่ะก็เออจำติดจุดปากว่าเวอร์ออกนะคะเดี๋ยวอ่ะไปไปต่อนะคะ Queen of Pentacles เหตุงานเป็นผู้นำแน่นอนเป็นเจ้าของบริษัทหรือถ้าบ่มีก็เริ่มต้นนะคะ แต่น่าจะเริ่มมาแล้วค่ะผู้ใดที่มาพ้อคลิปนี้น่าจะธุรกิจงอกเงยดี มีต่อยอดหนึ่งต่อยอดสองต่อยอดสามนะคะ อันนี้ไพ่คืนนี้คืออย่าง โอ้โห The World ต้องขอบอกว่า สุดยอดเป๊ะปัง อุ้ยขนลุกนะคะ สุดยอดเป๊ะปังอลังการตอนนี้คุณสนใจแต่เรื่องการทำมาหากิน The World คนเกิดวันเสาร์นะคะ คนไหนเกิดวันเสาร์สวย รวย ดูดี มีเสน่ห์ เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศก็ได้ หรือทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะ ไปทำงานต่างประเทศก็ได้ หรือกำลังจะเดินทางไป หรือคุณดีลกับต่างชาติเก่ง คุยได้มากกว่าหลายภาษาสองภาษาขึ้นไปหนึ่งอ่ะลาว ไทย อีสานบ่พอต่างประเทศเสี่ยวประเทศใดก็ว่าไปจัดไป คุณเป็นคนที่มี skill ในการใช้คำพูดต่างชาติได้ดีนะ สื่อสารได้ดีนะคะ ขอแสดงความยินดีค่ะ เป๊ะปังอลังการเวอร์วังมากนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดปังจริง ๆนะคะ ขอปรบมือให้กับ energy ของคุณได้เลยนะคะ สวยดูดี มีเสน่ห์มีหล่อหน้าตาดีทำงานกับต่างชาติได้ดี contact กับต่างชาติได้ดี สวยเวอร์เลยค่ะ สวยเวอร์นะคะ ต้องบอกว่าสุดปังสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยจ้านะคะ เป็นยังไงอีกความนิ่งของคุณคือคุณไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินอย่างเดียวอย่างอื่นบ่สนค่ะ อย่างอื่นบ่สนอ่ะไปต่อค่ะ เป็นยังไงอีก Two of Wands นะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงระหว่างที่ต้องนะคะจัดการกับงานสองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ หรือกำลังจะมีสองอย่างให้คุณเลือกระหว่างงานนี้ดีกับงานนั้นดีเป็นไปได้นะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรือใครอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา หรืออยู่ในสิ่งที่ต้องตัดสินใจของสองอย่างนะคะ รับรองคุณจะตัดสินใจมันได้นะคะ หรือคุณทำงานอย่างเดียวเออสองอย่างในเวลาเดียวกัน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ชัดเจนไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณเป็นคนที่มีโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคะเฮ็ดอีหยังกับมั่งคั่งร่ำรวยบ่แปลกค่ะบ่แปลกค่ะบ่แปลกนะจ๊ะอ่ะขอเบิ่ง energy ของคุณอีกนะคะ เป็นอย่างอีก อันนี้คืออย่าง Two of Pentacles นะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณกำลัง balance ของสองสิ่งเห็นปะหรือมีคนมาจีบคุณหลาย ก็เป็นไปได้หรือมีอยู่ในช่วงที่ต้องเลือกของสองอย่างธุรกิจสองอย่างในเวลาเดียวกันว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออยู่ในช่วงระหว่างที่คุณต้องเลือกว่าสิเลือกไผกันแน่หรือความรักก็เป็นไปได้ แต่ว่าไพ่ไม่ได้ขึ้นเรื่องความรักนะไพ่ขึ้นแต่เรื่องการงานของสองอย่าง balance ของสองอย่างในเวลาเดียวกันเหตุงานเหตุธุรกิจมากกว่าของสองอย่างสองสิ่งในเวลาเดียวกันนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเอาทุกธาตุละค่ะนะคุณเป๊ะปังอลังการมากเลยนะจ๊ะคุณไม่สนใจเรื่องความรักจริงๆ คุณยิ่งยิ่งคุณไม่สนใจเรื่องความรัก ความรักยิ่งวิ่งเข้าหาคนยิ่งวิ่งเข้าหานะจ๊ะอ่ะขอเบิ่งต่อแน่เป็นยังไงอีก อันนี้คืออย่าง Page of Cup คุณเป็นคนที่นะคะ อารมณ์ เหมือนเด็กก็เป็นไปได้มีความรื่นเริงนะคะ มีชีวิตชีวาเหมือนเด็กนะคะ มีความสุข มีความรื่นเริง มีความสนุกสนานในตัวเองนะคะ เป็นคนที่รักตัวเองแล้วก็ให้ความสุขกับตัวเอง รู้จักให้ตัวเองว่าควรจะได้รับสิ่งไหนในชีวิตเจ้าของประมาณนั้นนะคะอ่ะคน Page of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะเหตุงานสายการกินได้หมดเด้อค่ะเด้อนะคะเหตุงานสายที่ต้องเกี่ยวกับเครื่องเขียนกับไปไม่ได้ หรือทำงานเกี่ยวกับ สถานที่ดูแลเด็กก็เป็นไปได้นะคะ ที่เขารับเลี้ยงเด็กก็เป็นไปได้ได้เมดค่ะนะคะโอ้ยเก่งค่ะ คิดเรื่องการทำมาหากินนะขออีกหนึ่งใบสรุปผลสรุปจุดจบคงคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเบอร์ไหน คุณบ่สนใจเรื่องความรักเลย แต่ความรักวิ่งหาคุณวิ่งตามคุณนะคะ มีแต่คนอยากเข้าใกล้เพราะคุณนะคะสึก อันนี้คืออย่าง Six of Cup นะคะ คุณเป็นคนที่ ใจดี ใจบุญสุนทานนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ได้หมด เป็นคนที่คอยจิตอาสาได้ค่ะนะคะไพ่บ่งบอกคุณรู้จักรักคนอื่น คุณรู้จักรักตัวเองแล้วคุณก็รู้จักให้คนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันในเวลาเดียวกันเป็นจิตอาสาได้หมดเด้อค่ะเด้อปังมากนะคะบ่แปลกใจดอกค่ะ มีแต่คนวิ่งตามคุณมีแต่คนเขามาขอซอยความช่วยเหลือจากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว energy คุณบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องวิ่งตามผู้ใดค่ะ มีแต่คนวิ่งตามคุณนะคะ ใครไม่เห็นค่าคุณคุณกะบ่แคร์อยู่แล้ว เพราะตัวตัวคุณมีความเป็นตัวตนของตัวเองสูงนะคะ คุณโฟกัสแต่แต่ <laughs> ว่าสัน <laughs> ไปแต่อย่าหัวเด้เว้าลาวตกไทยเว้าไทยตกลาวนะ คุณโฟกัสแต่เรื่องการทำมาหากินของตัวเองเท่านั้นนะคะอ่ะขอดู energy ของเขาหน่อยไพ่ใบแรกเป็นเส้นไรนะคะไพ่ใบแรก โอเค ใบแรก อ่ะไพ่ใบแรก The The Temperance นะคะไพ่บ่งบอกถึงราศีธนู การเปลี่ยนแปลงของเขา หรือเขาเป็นคนที่โลเล เป็นคนที่โลเลกับตัวเอง ไม่ค่อยชัดเจนกับตัวเอง หรือเป็นคนที่ไม่สามารถตัดสินใจด้วยด้วยตัวเองกลายเป็นไปได้นะคะ แต่เป็นคนที่โลเลน่ะ เป็นคนที่เอาแน่เอานอนกับตัวเองบ่ได้นะคะ หรือตอนนี้ช่วงนี้กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตโยกย้ายการงานเป็นไปได้จ้า The Temperance ราศีธนูนะคะ บ่งบอกถึงการที่ดวงกำลังเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไปทิศทางใดอะคนที่นะคะ ก็ดูหน่อยคนที่จะวิ่งตามคุณนะคะ หรือหลายๆคนนะคะอ่ะดูซิราศีธนูหนึ่งคนหนึ่งท่านนะคะอ่ะนี่ไพ่มาสองใบเป็นยังไงแน่ โอ้โห Nine King of Pentacle หุย พูดถึงตัวเขาเองก็โปรไฟล์ไม่ธรรมดานะ The Devil The Death นะคะ เป็นคนที่ อ่าพูดง่ายๆเฮ็ดงานด้านจิตอาสาได้ Death เป็นคนที่มีพลังจิตแรงเหมือนกันกับคุณเลยนะคะ เก่งเหมือนกันกับคุณเลยหาเงินเก่ง เหมือนกันกับคุณเลยนะคะ ประมาณนั้นนะคนคนโปรไฟล์ดีวิ่งตามคุณเหรอ ตอนที่คุณไม่สนใจนั่นแสดงว่าต้องมีอีหยังผิดปกติแน่นอนบ่ซั้นสิเฮ็ดให้คุณหยุดนิ่งบ่ซั้นเฮ็ดให้คุณบ่สนใจบ่ซั้นบ่เฮ็ดให้คุณมีความรู้สึกว่าถอยออกจากความสัมพันธ์นะคะ นั่นหมายความมันต้องมีอิหยังผิดปกติแน่นอนนะคะ เขามี The Death นะคะบ่งบอกถึงการที่เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง มีเป็นคนที่ใจดีใจบุญไหมใจบุญสุนทานเช่นเดียวกันนะ เป็นคนมีจิตสัมผัสดีนะเด้อค่ะเด้อและเป็นคนทำงานจิตอาสาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเบิ่งต่อนะหาเงินเก่งค่ะ ดวงกำลังเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องการเงินอันดับแรก เพราะมันเพราะว่าติดกับ King of Pentacles นะคะ แต่ก่อนการเงินอาจจะไม่ดีแต่เดี๋ยวนี้การเงินเริ่มดีละนะคะ ตอนนี้ชีวิตคงกำลังจะหลุดพ้นจาก Death Death ก็คือการป่วยการเจ็บการสูญเสีย การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ก็เป็นไปได้หรือสูญเสียคุณบอกนะคะอ่ะขอขอขยาย The Judgment นะไพ่บ่งบอกถึงการที่เขาสิ่งที่เขาสูญเสียไปไม่เขาได้รับจากอ่าวิบากกรรมต่างๆ จากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขาทำให้คุณเสียใจ หรือใด ๆ ทั้งสิ้นบ่ว่าสิเฮ็ดให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หรือเหตุผลใดบ่ฮู้เพราะว่าไพ่ Judgment ขึ้นคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีทำดีก็คือสิบ่ได้เจอ Death นะคะ เพราะคนเฮามันเป็นเรื่องปกติถ้าหากเฮ็ดดีคือสิบ่เจอวิบากกรรม นั่นหมายความว่าต้องทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หรือทำให้คุณไม่สนใจ หรือเฮ็ดให้คุณถอยออกจากความสัมพันธ์นะคะ จริง ๆ แล้วเขาก็เป็นคนหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ แต่มันต่อยอดด้วยคำว่า Death นะ Death นี่คือได้รับจากการกระทำที่ตัวเองทำประมาณนั้น แต่ถ้าสมมติอันอันนี้มาก่อนก็ยังสิเว้าอีกอย่างหนึ่งแต่เผอิญ Death มาก่อนขยาย Judgment นะคะ เป็นไพ่ที่น่าจะเคยทำอะไรไว้แล้วได้อย่างนั้นนะคะอ่ะแต่จริง ๆ แล้วตอนนี้คิดได้ไหมคิดได้แล้วจ้านะคะคิดได้แล้วมาคิดได้ตอนนี้บ่คิดได้ตอนนี้สายไปบ่มาเบิ่งกันนะคะมาเบิ่งต่อไป <laughs> มาเบิ่งต่อไปว่าซั่นอ่ะกระโดดออกมาหลายโพดว่าซั่นนะกระโดดออกมาหลายโพดบ่อ่ะขอไปต่อเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นยังไงอีก ความเขาเป็นยังไงอีกค่ะนะคะอ้าวกลับเอาเด้อค่ะ อันนี้คืออย่าง อันนี้ four of four of swords ตอนนี้เขาหยุดนิ่ง หยุดเงียบ หยุดคิด หยุดการติดต่อหรือว่าหยุด take action ในการติดต่อมาหาคุณนะคะ เป็นคนที่นิ่งเป็นเย็นได้อยู่กับตัวเองได้นะคะ แต่อยู่กับตัวเองแบบถามว่าสงบร้อยเปอร์เซ็นต์บ่บ่เด้อนะคะ ใจยังร้อนวึดวัดวึดวัดอยู่ค่ะ แต่นิ่งเพื่อรอการ take action ว่าซั่น นิ่งเพื่อการรอ take action ธาตุลมมิถุนตุลกุมเฮ็ดงานสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลได้นะคะ เป็นนักนักอ่านนักเขียนนักอ่าที่แบบยูทูบเบอร์ที่เดินทางดูๆไปเฮ็ดหมองนั้นเฮ็ดตรงนี้ได้หมดค่ะนะคะอ่ะขอไปต่อจ้าเป็นยังไงอีกนะคะ เขาเป็นยังไงอีก Knight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไพ่บ่งบอกถึงหนุ่มโสด สาวโสด หรือ แอล จี บี ที ได้เด้อค่ะเด้อนะคะ ผู้ใดอยู่ใน แอล จี บี ที มาเจอนะคะนั่นหนุ่มโสดสาวโสด ตอนนี้โสดของแท้ เป็นคนที่ยังยังมี passion ในการทำงานสูงมากนะคะ เหนื่อยกับการงานหลายๆค่ะ ความภาระหลายนะคะ อาจจะเจอวิบากกรรมเรื่องภาระเรื่องการงานก็เป็นไปได้ก็เลยนะคะ หยุดนิ่ง หยุดคิด หยุดวิเคราะห์ หยุดตรึกตรองก็เลย ปลีกวิเวกจากคุณไป หยุดนิ่ง หยุดการติดต่อกับคุณไปก็เป็นไปได้ เพราะว่าไพ่ขึ้น เพราะว่าคุณนิ่งด้วยการเหตุผลใดๆ อันนี้บงเพราะแต่วันนี้ขึ้นไพ่ลักซ้อนนะ แต่มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นล่ะค่ะนะคะ เพราะว่านี่คือดวง random นะอ่ะไปต่อค่ะนะคะ แต่น่าจะโดนอันดับแรกคือเรื่องสภาวะเรื่องการเงินแน่นอนนะคะ สภาวะเรื่องการเงินแน่นอน confirm นะอ่ะขอไปต่อจากอันนี้คืออย่าง Seven of Wands นะคะ เขาเป็นคนที่มีกว่าจะได้อะไรมาไม่ใช่ง่ายค่ะ เป็นคนที่มี passion ในการทำงาน เขาเป็นคนที่มีมุมานะ เป็นคนที่ต้องบุกบ่าฝ่าฟันถึงสิได้อีหยังมาแต่ละอย่างค่ะบ่ได้ง่ายค่ะพระอันทั้งบ้านบ่ได้รวยเนาะแต่ต้องบอกว่าทั้งบ้านบ่ได้รวยก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นกว่าสิได้หยังแต่ละอย่างนะคะ เหนื่อยค่ะ แต่ถามความโชคดีสู่ฝั่งของคุณบ่ได้มีความโชคดีมากกว่าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มาครบทุกธาตุละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ กว่าจะได้อะไรมาเป็นคนที่มีอ่า passion สูง เป็นคนที่มีความมุมานะ กว่าสิได้อีหยังมาแต่ละอย่างบ่ง่ายประมาณนั้นบ่ง่ายนะจ๊ะอ่ะขอเบิ่งอีกนะ เป็นยังไงอีกของเขา โอ้โห Ten of Pentacles จริงๆ เขาเป็นคนที่มีฐานะดีนะ เป็นคนที่มีความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย หรือก็เป็นไปได้ละที่คุณที่เงียบคุณที่คุณนิ่งไปกับคนเก่า คนรักเก่า หรือคนที่อยู่ในใจคุณ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วเป็นไปได้ เพราะ Ten of Pentacles ตีได้สองอย่าง เขายังมีความมั่นคงและความรักให้กับคุณ เด้อค่ะเด้อนะคะ แต่ <laughs> เขายังมีเขายังมีความรักให้กับคุณเด้อค่ะเด้อแต่นะคะไพ่ขึ้นนะคะ เขาน่าจะมีครอบครัวแล้วไหมเพราะไม่งั้น ถ้าไม่มีครอบครัวไพ่จะไม่ขึ้นคำว่า เดี๋ยวนะ ขอขยับ อืมเขาน่าจะมีครอบครัวแล้ว ถ้าไม่มีครอบครัวเขาก็มีความมั่นคงมั่งชัดเจนให้กับคุณรักคุณไหมรักนะนะคะ มีสองกรณีค่ะ ถ้าไม่มีครอบครัวแล้วคุณก็เลยนิ่ง คุณก็เลยเงียบ คุณก็เลยบ่ take action คุณก็เลยบ่คุยกับผู้ใดเลย หลังจากที่บ่ได้คุยกันกับคุณเลยนะคะ คุณก็ไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินอย่างเดียวเลยเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่กรณีที่เขามีครอบครัวแล้วนะจ๊ะเขาก็ยังฮักคุณอยู่นะคะอ่ะไปต่อค่ะ ขอว่าจังใดอีกนะคะ เขาว่าอย่างไรอีกขอให้ไพ่ออกมาแน่ว่าสั่นนะคะอ่ะมีครอบครัวเราบอก โอ้โห The Hangman นะคะ รอการติดต่อ ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักนะ รอการติดต่อ รอจากรอการ contact รอการที่ให้คุณ contact กับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตัวคุณน่าจะนิ่งไปเงียบไปไม่สนใจไม่แคร์ไม่อะไรเลยนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่นะคะ เงียบนิ่งไม่ทำอะไรเลยนะ ประมาณนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่คิดนอกกรอบนะ นิ่งเงียบเพื่อรอการติดต่อประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อนะคะ โอ้ต้องบอกว่าสุดเป๊ะปังอลังการนะคะ เขาเป็นคนที่หัวคิดนอกกรอบนิ่งเงียบไปไม่ได้หมายความว่าไม่อยากจะทักแท็กกับคุณไม่ได้อยากจะคุยกับคุณบ่ได้อยากสี contact กับคุณแต่นิ่งเพื่อรอการติดต่อกลับ เพื่อรอจังหวะในการทำให้คุณเซอร์ไพรส์ในการกลับไปอีกครั้งในชีวิตเขานะคะ ถ้าในกรณีคนที่บ่มีครอบครัวเขาจะไม่ลดละ เขาจะไม่ยอมในการปล่อยให้คุณหลุดมือว่าสั่นนะคะอ่ะขอไปต่ออีกอันนี้คืออย่าง Eight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะไพ่บ่งบอกเขาเกิดมาเป็นเป็นที่หนึ่งนะ ถ้าเขาตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะชนะเอาชนะคุณให้ได้เขาจะทำให้ได้ เพราะเขาเป็นคนที่มี passion สูง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะ คนที่เฮ็ดงานสายการการ <laughs> สายสายอ่าสื่อโซเชียลได้หมดค่ะ หรือคนที่ชอบทำ YouTube ที่ต้องเดินทางบ่อยก็เป็นไปได้รอบโลกนะคะ แต่ทำอะไรตั้งเป้าไว้แล้วประสบผลสำเร็จแน่นอนว่าจะเอาชนะคุณจะเอาให้ได้ประมาณนั้น จะง้อคุณให้ได้ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะขอไปต่อค่ะสิว่าจังใดอีกนะคะ เขาเสียจังใดอีกในความสัมพันธ์ แต่คุณยิ่งนิ่งยิ่งมีเสน่ห์อ่ะยิ่งนิ่งยิ่งมีเสน่ห์นะคะ Eight of Swords หาทางออกบ่พ้อค่ะสิง้อหาทางง้อบ่ได้ค่ะ ทางออกก็บ่พ้อนะคะธาตุไฟเอ่อธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นคนที่ตอนนี้กำลังคิดวิตกกังวลว่าง้อคุณเท่าไหร่คุณก็บ่สน เสียจังใดดี นอนคิดนั่งคิด เอาบ่แม่นเอาตีนชี้ฟ้าละบ่ปานนี้นะคะ ป่านป่านนี้นะเสียตีนชี้ฟ้าละหาทางออกบ่พ้อคุณบ่ให้อภัยนะคะอ่ะไปต่อจากสิเป็นจังใดอีกนะคะบ่คิดว่าสิ Justice เขาอยากให้ความยุติธรรมกับคุณน่ะ สิ่งไหนที่เขาเคยทำผิดกับคุณ สิ่งไหนที่เขาทำให้คุณเสียใจ สิ่งไหนที่เหตุผลใด ๆ นะ คุณยิ่งนิ่ง ยิ่งทำให้เขาทุกข์ใจ คุณยิ่งนิ่ง ยิ่งทำให้เขาเครียด คุณยิ่งนิ่ง ยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาทำผิดไปแล้ว เขาอยากขอโอกาส เขาอยากขออภัย เขาอยากขอเอาใด ๆ นะคะ สิพยายามเขามาขอโอกาสนั่นแหละนะคะ ยิ่งนิ่งคุณยิ่งเหมือนฆ่าเขาทั้งเป็นอะประมาณนั้นนะคะ ยิ่งนิ่งยิ่งฆ่าเขาทั้งเป็นอุตสาใจ <laughs> อ่านไปนับกับสะใจไปนับเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> ตรงผู้ใดบอกอย่าอินเด้อค่ะเด้อนี่คือดวง random นะคะนะ นี่คือดวง random ตรงหรือบ่ตรงก็ว่ากันไปนะคะอ่ะขอไปต่อนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะอ่ะสิเป็นยังไงต่อนะคะอ่ะไพ่บ่งบอกนะคะ โอ้โห ชีวิตของเขาขาดคุณบ่ได้ คุณสิให้อภัยหรือบ่ให้อภัย ตอนนี้ชีวิตคุณฟู่ฟ้าหมาเห่ามาก ชีวิตของคุณตอนนี้สวยรวยเลือกได้ สวยดูดีมีเสน่ห์ มีสังคม มีการงานที่ดี มีการเงินที่ดีนะคะ คุณไปโฟกัสตัวเอง คุณไปโฟกัสเรื่องความความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะ ไปโฟกัสเรื่องโปรไฟล์ตัวเอง ไปโฟกัสทุกอย่างเพื่อตัวเองไม่ได้โฟกัสให้ใครเลย ตอนนี้คุณยิ่งนิ่ง คุณยิ่งดูเลอค่า คุณยิ่งนิ่ง ใครๆก็อยากได้ คุณยิ่งนิ่ง ใครๆก็อยากควยครัว ใครไขว่คว้า <laughs> ว่าสันแม้กระทั่งคนที่เข้ามาดูนะคะ คู่กรณีของคุณนะคะ ประมาณนั้นทั้งไม้และเกาอยากเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนั้นนะคะอ่ะขอดูหน่อยสิเขาจะเอาชนะคุณได้บอขอเบิ่งแน่ Eight of Cup คุณหันหลังให้แล้วอ่ะ คุณหันหลังให้แล้วอ่ะ คุณอาจจะคิดว่าคนละเลเวล <laughs> คุณคนละระดับ ต่อให้รวยอย่างคุณก็ไม่สมฐานะของซันวาสันนะคะ คุณว่านะคะ โอ้โห ได้ใจ สอนให้คนรวย สอนให้คนมีตังค์ระดับ สิบ เหรียญ สิบ เหรียญนี่คือเศรษฐีนะคะ สิบ เหรียญนี่เศรษฐีได้เลย หรือคนที่โปรไฟล์ดีกว่าคุณ คนที่มีการเงินดีกว่าคุณนะคะ หรือช่องทางการเงินหาหาได้มากกว่าคุณ มีมีความรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับฉัน คุณเดินออก คุณเดินหันหลังให้ คุณหันหลังให้แบบไม่สนใจเลยว่าสันนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ <laughs> ดูสิเขาจะทำสำเร็จไหม เขาจุกเจียนตายเด้อค่ะเด้อ บอกเลยเดทขึ้นนะคะ เดทขึ้นฝั่งเขานี่จุกเจียนตายนะคะ เอ้ย อ่ะ ขอไปต่อจ้ะ The Moon คิดมากวิตกกังวลในการกระทำของเราทำให้เขาเสียเซลล์ได้นี่บ่ธรรมดาเด้ ให้เศรษฐีเสียเซลล์ได้นี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะเด้อนะคะ ผู้ใดสามารถให้ได้เศรษฐีคิดมากวิตกกังวลนอนบ่หลับกระสับกระส่ายนะคะ เธอสิเอาจังไดก็สัน เธอมาเหยียบเหยียบจมูกฉัน เธอมาให้ได้ฉันเสียเซลล์ เธอมาทำให้ฉันไม่มีใครกล้าปฏิเสธฉัน ไม่มีใครทำกับฉันแบบนี้ เธอกล้าทำกับฉันได้เช่นไรวาสัน โอ้ยะวาสัน อ่ะ ขอเบิ่งอีกหนึ่งใบ ผลสรุปจุดจบ <laughs> ผลสรุปจุดจบนะ เศรษฐีคนนี้นะคะ Eight of Cups จะขอโอกาส จังใดก็แล้วแต่จะพยายามไม่ลดละ จะเอาชนะคุณให้ได้ อ่ะ ดูซิ จะเอาชนะคุณได้ไหม อ่ะ ขอเบิ่งอีกหนึ่งใบ คุณสิให้อภัยไหม โอ้โห มันกลับกัน ต้องบอกว่า อ่ะ energy ของเขาเด้อ อ่ะ ขอว่าแน่ เจ้าตอนนี้เจ้าเป็น The Fool ตอนนี้เขาเป็น Eight of Cups อยากขอโอกาสใหม่ให้ฉันได้ไหม หาวิธีขอโอกาส ตอนนี้คุณรักคุณรักตัวเจ้าของหลายหลาย เอาอะไรมาแลกก็บ่ยอม ใครจะมาขอโอกาสเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันก็บ่ยอม เสียจังใดฉันก็บ่ยอม ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง ต่อให้คุณรวยล้นฟ้าแต่ไม่สามารถนะคะ ดึงอิสระเสรี ความโสดของฉันไปได้ เพราะว่าให้โอกาสมามากพอแล้ววาสันนะคะ โอ้ เศรษฐีจุกค่ะ เศรษฐีจุก จุกบักใหญ่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าผู้ใดสิกลับไปคืนดีนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่เขาจะยื่นข้อเสนอด้วยเงินนะคะ ผู้ใดนะคะอ่ะขอดูในกรณีคนที่กรณีของคนที่กลับไปคืนดีนะคะ เขาจะเทจังใด มันมีกรณีอีกกรณีหนึ่งคือบ่หันหันหลังให้บ่ไปต่อนะคะ แต่กรณีคนที่เขามายื่นข้อเสนอด้วยเงิน อ่ะ เห็นบ่เขามายื่นเขามายื่นเงินให้แต่ว่าบอกไว้เลยนะ เขาเป็นคนเจ้าชู้นิดนึงนะ ต่อให้ไปต่อทางเลือกเยอะ ผู้ใดก็อยากได้เงิน อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ ยิ่งเขามีโปรไฟล์ดียิ่งเขารวยนะคะ เขายิ่งหาผู้หญิงได้ง่าย หรือหาผู้ชาย หรือหาตัวเลือกได้ง่ายประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเขาเขากลับมาแน่นอน confirm นะ ส่วนคุณคนไหนไปต่อก็เตรียมตัวเจ็บช้ำน้ำใจไว้หลายๆรอบไว้แล้วกันนะจ๊ะ <laughs> แต่ถ้าหากผู้ใดนะคะ บอกว่าบ่เอาแล้วรู้ชาติเห็นแท้แล้วต่อให้รวยแต่เจ้าสู่กับบ่เอาประมาณนั้นนะคะ คุณรักตัวเองมากพอแล้ว คุณให้ค่าตัวเอง คุณหันหลังให้เศรษฐี เศรษฐีจุกกระดองใจนะจ๊ะ แต่คนไปต่อกะเตรียมเจ็บช้ำน้ำใจท่าไว้รอบระลอกถัดไปได้เลย นี่คือดวง random นะคะ ตรงใจผู้ใดบอนะคะ นี่คือดวง random เด้ออาจสิตรงของคุณหรือบ่ตรงก็ได้นะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่นะ คุณยิ่งนิ่ง คุณยิ่งมีเสน่ห์ คุณยิ่งนิ่ง ใครๆก็อยากได้ ถึงไม่ใช่คนเก่าเข้ามาคนใหม่ๆก็วิ่งตามคุณอยู่แล้ว คุณไม่ควรที่จะไปวิ่งตามใครด้วยซ้ำไป มีแต่คนวิ่งตาม อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวคนก็วิ่งตามคุณเอง นั่นล่ะ นี่คือดวง random ของทริปนี้คือมีสองกรณีคืออยากกลับไปกับบ่กลับไปนะกลับ ถ้ากลับไปก็เตรียมเจ็บไว้เลยนะคะ แต่ถ้าบ่กลับไปคุณก็จะมีความเป็นอิสระและเสรีนะคะ ผู้ใดเป็นคนใหม่นะคะ เข้ามาเจอคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านนะคะ ถ้าผู้ใดเป็นคนเก่านะคะกะนะขอบคุณหลายๆในการแชร์การถูกใจนะคะ ผู้ใดอยากเบิ่งเป็นการส่วนตัวทักมาเบิ่งได้นะคะบ่ว่าสิเบิ่งด้วยไพ่ยิปซีเบิ่งวันเดือนปีเกิดเบิ่งด้วยรูปภาพได้หมดค่ะนะคะเฮามีลิงก์อ่าเฮามีช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างของวิดีโอนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมานะคะ ก่อนจบกับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ผู้ใดนะคะนะอ่าเงินขาดมือก็ขอให้เงินล้นกระเป๋าเฮ็ดอีหยังก็ขอให้จับเงินจับทองได้เงินก้อนโตเข้าในบัญชีแบบปาฏิหาริย์ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ